ลำดับถัดไปค่ะขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจโทปริญญเติมประยูรรองผู้กำกับการ
ให้มีความสุขมากๆครับ ปีนี้อะไรไม่ดีก็ขอแม่นหายไป กูก่อนเลยพอหายไปปุ๊บ <laughs> ไม่ใช่ก็
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
หายไปด้วยกัน
ขอจุ๊บหน่อยครับ
ขอจุ๊บเหรอ
ขอหนึ่งจุ๊บครับ
ไม่ให้
ส่งจุ๊บได้ส่งจุ๊บได้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ชนหมัด
ขอได้ไหมคะเอสจุ๊บป้าดาวกับวิลเลียมอีกรอบได้ไหมตรงเนี้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ จุ๊บป้าดาวฝั่งนี้รอบได้ไหม ขอจุ๊บป้าดาว
อีกแล้วเหรอ หนึ่งสอง อุ้ยมือเป็นอะไรทำไมสั่น
สั่นไม่รู้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาไข่มาด้วย อ้าวไม่ใช่ไม่เหมือนคนอื่น อ้าวไม่ใช่ไม่เหมือนคนอื่นล่ะ
เอามาหนึ่งสองสาม เนี่ยทำมารักกันด้วย
โอ้ยเลขาโมกะโลมเวอร์ เลขาโมกะโลมเวอร์
จริงจริงเวอร์
เออ